Hi Hi เพื่อนพี่อิงนะคะสำหรับข้อสอบข้อนี้นะคะ เป็นข้อสอบที่คำมีความหมายเดียวกันอีกแล้วค่ะ ต่างกันที่ชนิดของคำนะคะ อย่างใน choice ข้อนี้เราจะเห็นคำว่า experience นะคะ ซึ่งแปลว่าประสบการณ์หรือมีประสบการณ์ เรามาดู choice ข้อ A นะคะ experience คำนี้นะคะ เป็นได้ทั้งคำนามหรือว่า verb ค่ะ ต่อไปข้อ B to experience นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น to ก็คือ prepo ตามด้วย experience ที่เป็นนามนะคะ choice ข้อ C experiences อันนี้ก็คือเป็น verb ช่องหนึ่งที่เติม s เข้าไปนะคะ จะใช้กับประธาน he she it นั่นเองสำหรับข้อ D นะคะ experience ข้อนี้นะคะ นอกจากจะเป็น verb ช่อง สาม ได้แล้วเนี่ย ยังเป็น adjective ได้ด้วยค่ะ adjective คืออะไรคำที่เอาไว้ขยายคำนามนั่นเองนะคะ จะตามด้วยคำนาม มาทีนี้เรามาดูในโจทย์กันนะคะ ในโจทย์บอกว่าเราจะเห็น for เป็น preposition หลัง preposition แน่นอนค่ะ ต้องเป็นคำนาม ซึ่งในนี้เราจะเห็นคำว่า singers ตัวนี้นะคะ ก็คือแปลว่านักร้องซึ่งเป็นคำนามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำที่จะอยู่หน้านามได้ก็คือ adjective นั่นเอง ง่ายๆเลยค่ะ ข้อนี้ choice คำตอบก็คือ experience ข้อ D นั่นเองค่ะ มาค่ะ เรามาช่วยกันแปล ละครเวทีเรื่องใหม่นะคะ ได้มีการจัดออดิชั่นสำหรับนักร้องที่มีประสบการณ์นะคะ ในวันเสาร์หน้าที่ The Grove Town Theater นั่นเองค่ะ Good luck!